They mess with all of us.
อุ้ยขอบคุณ 10 บาทครับจาก <laughs> Roblox God 24842510
พี่ครับมีใครอยู่ข้างหลังหรอครับ
พี่ครับมีใครอยู่ข้างหลังหรอครับ น่าจะเป็นแม่น้องอย่าหน้ามืดตามัวครับ แม่งยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยเชี่ยไม่ไหวแล้วแม่ง
One enemy remaining.
ไม่ไหวแล้วไงไม่ไหวแล้ว
I worked up an
อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
Last player standing.
เรามี op ล็อกอยู่แล้วครับ เรามี op ล็อกอยู่แล้วชิวๆเลย มี ulti มีของมีทุกอย่าง มันกูปิด มี shock dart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  มีช็อค
Clutch.
I reckon I'll take a kip after this.
นี่ครับลักไก่ ลักไก่ตัดหนึ่ง มาแล้วเราเข้าเลยครับจังหวะนี้
Spike down A.
เฮ้ย
Spike planted. Last player standing.
โอ้ยยิงไม่โดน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 
Revealing area.
Enemy spotted A.
เฮ้ย
One enemy remaining.
Satchel out.
ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ID ในการเติม หากสนใจแอดไลน์ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ โอ้ย shock dart แม่นสัตว์ นี่ไงเล่นอะไรแปลกๆ
One enemy remaining.
นี่ไงเล่นอะไรแปลกๆโดนจบตานี้เดี๋ยวจะไปละเพราะว่าหิวข้าวแล้ว แบตโทรศัพท์จะหมดด้วย ชาร์จแบตได้ไหมเออต้องชาร์จแบตว่ะแม่ง เอานะครับก็
Ready.
แป๊บนึงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ตก
Shot down.
โอ้โทรศัพท์ตกใส่มือไอ้แม่ นี่ เราอ่านแชทยังไง กู ต้องอ่านแชทยังไง
One enemy remaining.
กูต้องอ่านแชทยังไง อย่างนี้ใช่ไหม
Spike down B.
จริงครับ
คือ ชาร์จแบตแล้วนะ เวลาจะอ่านแชทก็
Last round in the half.
Nothing will be saved after this.
Scanning ahead. Found them.
โหแม่งกลัว แม่งกลัว
My ult is ready. I am the hunter!
เกือบนะเกือบนะ
Three gone.
โดน
เอเลยเอ
One enemy remaining.
เอเอ
Now
มาแล้วครับมาแล้วครับเอ็ดมา
revealing area.
Spike planted.
ชายเอพี่ชายเอ
Last player standing. A. Switching sides.
They demand a fight. Who are we to
สวัสดีครับเราหายไปนานเลยสวัสดีครับสวัสดีครับโทรศัพท์เป็นอะไรไม่ได้เป็นโทรศัพท์ไม่เป็นไรครับโทรศัพท์แบตหมดครับ
Clean. Found them.
One enemy remaining.
เคยเป็นปะ
It was you or me.
Reloading.
เกือบนะเกือบนะ ไอ้เหี้ยกูอ่านแชทลำบากจังวะแม่งฮันแน่ฮันแน่ทำเป็น ยิง
Spike planted.
ยิงเหรอมึงยิงเหรอมึงออกมาดิ ออกมาดิมึงยิงเหรอ
One enemy remaining.
ออกมาดิมึงยิงเหรอ
ใจเย็นใจเย็นผมโลผมโล
ออกมาดิออกมาดิ อะ อะ ยังไงก็พักผ่อนด้วยเข้าใจมั้ยเข้าใจเข้าใจครับผม ขอบคุณมากครับ พี่เป็นเหี้ยอะไรหันหลังไปอ่านแชท ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้อ่านเองอันนี้ในหัวกูพิมพ์เอง กูพิมพ์เองไม่มีอะไร พอละพอละพอละเลิกเลิก